ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราได้จัดทำข้อคิด คติธรรมสอนใจ เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ กดไลค์กดแชร์ การให้ทานด้วยธรรมะ เป็นการช่วยคนให้เกิดปัญญา พ้นทุกข์ มีสุข จึงควรให้ธรรมทาน เพราะถือเป็นทานที่ได้บุญสูงสุด สำหรับวันนี้เรามีเคล็ดลับปิดทองพระตำแหน่งไหน ได้อานิสงส์แรง ช่วยส่งผลให้ร่ำรวย การงานก้าวหน้า มีความเชื่อกันที่ว่าการปิดทองที่พระพุทธรูปนั้น นอกจากจะเป็นการบูรณะต่อองค์พระปฏิมาแล้ว ยังมีความเชื่อตั้งแต่โบราณว่ายังเป็นการสร้างอานิสงส์ผลบุญในภพชาตินี้และภพชาติหน้าให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง หากเกิดมาในชาติหน้าก็จะมีผิวพรรณที่ผ่องใส มีสง่าราศี มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ หากทำแล้วดีก็ได้รับความสบายใจ แต่ในเรื่องของตำแหน่งการปิดทองพระนั้นก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปเช่นเคย การปิดทองพระตำแหน่งไหนได้ผลดีที่สุด และส่งผลอะไรต่อตัวเราเอง ในภพชาตินี้และภพชาติหน้า ปิดทองหลังพระ คำนี้หลายคนมักจะคุ้นเคย และได้ยินกันเป็นอย่างมาก โดยมีการเปรียบเทียบกับการทำความดีของแต่ละคน โดยไม่ต้องกล่าวผู้ใดเป็นการสร้างคุณงามความดีของตัวเอง โดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนใดๆ ดังนั้นแล้ว การปิดทองหลังพระมักจะทำให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ปิดทองบริเวณพระเศียรหรือศีรษะ ตามโบราณนั้นเชื่อกันว่าจะทำให้มีสติปัญญาที่ดี เฉียบแหลม มีความจำเป็นเลิศมากกว่าผู้อื่น การเรียนก็ดี การงานก็เด่น สามารถฝ่าฟันอุปสรรค ปัญหาในชีวิตไปได้ด้วยดีเสมอ หยิบจับทำการงานสิ่งใดก็จะบรรลุเป็นไปตามจุดประสงค์และเป้าหมาย ปิดทองบริเวณพระพักตร์หรือใบหน้า ใครที่ปิดทองในตำแหน่งนี้จะทำให้ชีวิตคุณรุ่งเรือง มีความสำเร็จเข้ามาในชีวิตและครอบครัว หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง มีความสุข ความนิยมยินดี ในคณะและครอบครัว ปิดทองบริเวณพระอุระหรือหน้าอก ปิดทองในตำแหน่งนี้ได้อานิสงส์ในเรื่องของการเกิดความดีความสง่าราศีเชื่อกันว่ามีผู้ชื่นชอบเป็นที่รักใคร่ของใครหลายคนโดดเด่นเป็นสง่าเป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายๆคนเป็นการเสริมเสน่ห์ของตัวเอง ปิดทองบริเวณพระอุทรหรือท้อง จะส่งผลให้ร่ำรวยมีกินมีใช้พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองอุดมสมบูรณ์ทรัพย์ ปิดทองบริเวณพระหัตถ์หรือมือ เป็นการเสริมบารมีจะเป็นที่น่ายกย่องมีคนเคารพยำเกรง ปิดทองบริเวณพระบาทหรือเท้า ส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมั่นคงสมบูรณ์ด้วยที่พักอาศัยและยานพาหนะในการเดินทาง ปิดทองที่บริเวณพระนาภีหรือสะดือมีความเชื่อว่าผู้นั้นจะไม่เจอกับความอดจะมีเงินมีทองมีใช้ไปตลอดชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญงอกงามในชีวิต ปิดทองบริเวณฐานรององค์พระ มีความเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับการมีอาชีพหรือหน้าที่การงานให้มั่นคง ส่วนการปิดทองหลังพระเป็นภาษิตที่มีความเชื่อว่าถ้าจะให้องค์พระหนึ่งมีความสวยงามและสมบูรณ์ก็ให้ปิดทองทั้งหมดรวมไปถึงปิดทองที่ด้านหลังด้วยและควรอธิษฐานเวลาปิดทององค์พระดังนี้ ด้วยอานิสงส์แห่งการปิดทองนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้เติมเต็มสิ่งดีๆที่ยังไม่เต็มให้บริบูรณ์ แต่ถ้าพบว่าพระพุทธรูปมีการปิดทองเต็มองค์จนแน่นแล้วก็ปิดทองทับทองของคนอื่นลงไปแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า การใดๆที่เป็นสิ่งดีงามที่สมบูรณ์แล้ว ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป อีกด้วยเถิด เป็นความเชื่อของคนโบราณที่สืบทอดต่อกันมาในเรื่องที่เกี่ยวกับการปิดทองพระตำแหน่งไหนจะให้โชคในเรื่องใดขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความรุ่งเรืองในชีวิต ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาตอบปัญหาธรรมไว้เกี่ยวกับอานิสงส์ของการปิดทองพระด้วยทองคำแท้โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระราชพรหมยานวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีท่านได้เมตตาตอบไว้อย่างนี้ ผู้ถาม กราบเท้านมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงอานิสงส์ที่ลูกไม่ได้บริจาคแต่ปิดด้วยกำลังศรัทธาสองอย่างนี้จะมีอานิสงส์มากน้อยประการใด ตายแล้วจะไปอยู่ถึงไหนเจ้าคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเมตตาตอบ ก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน การปิดทองพระดูตัวอย่าง เมนทกะเศรษฐี ใช้แผ่นทองคำเปลวแผ่นเดียวไปปิดใต้ถุนส้วม ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย ตายจากชาตินั้น เมียเป็นนางฟ้า ผัวเป็นเทวดา ลงมาอีกทีเป็นเศรษฐี ทีนี้ให้ทานต่อ ตายก็ไปเป็นเทวดานางฟ้าใหม่ ลงมาอีกทีเป็นมหาเศรษฐีใหม่ พอเข้าท้องแม่กลางคืน เช้าขึ้นมา พ่อมาล้างหน้า เห็นหน่อไม้ทั้งหมดรอบบ้าน เป็นทองคำ คนอื่นหยิบดึงไม่ขึ้น เขาต้องการหน่อไหนได้หน่อนั้น ต่อมาวันคลอดมีแพะทองคำ ตัวเท่าช้างสาร หลายร้อยตัว ยืนอยู่รอบบ้าน อ้าปากมีสายไหมหย่อนลงมา ถ้าต้องการเงิน ดึงเงินไหล ถ้าต้องการทอง ดึงทองไหล ต้องการผ้า ดึงผ้าไหล ฉะนั้นเมนทกะเศรษฐีจึงเป็นเศรษฐีรวยมหาศาล เป็นปู่นางวิสาขา ฉะนั้นสุดแล้วแต่จะอธิษฐานนะ ถ้าหวังนิพพานก็ได้เร็ว เป็นพุทธบูชา ผู้ถาม นี่ขนาดแค่หลุมส้วมนะ หลวงพ่อ และแผ่นทองคำแผ่นเดียว ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย นี่เราปิดพระพุทธรูป พระอรหันต์เห็นชัด จิตใจมั่นคงกว่า สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลมาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟัง และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ